โอ้ รอดแล้ว เดี๋ยวไม่นะไม่นะเด็กเหลืองไม่ โอเคครับมานะก็มาต่อกันเลยนะครับผมนะสำหรับเด็กเหลือง part ที่ 4 นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนี้ให้หมดเลยละกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปยาวนะเดี๋ยวตามไม่ทันนะครับผม โอเคครับผมลงคลิปมาแล้วลงลิฟต์ ลงคลิปอะไรล่ะโอเคขออนุญาตสำรวจสักครู่หนึ่งนะครับนี่ลงลิฟต์มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมนิ้วโอเค ก็สำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ไม่ได้ทำการลง เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอเคนิ้ว ก็สำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ไม่ได้ทำการลงนะครับผมนะก็ ลงเป็นคลิปสั้นไปนะครับก็เป็นแบบว่าผมก็ เริ่มกลับมาล่าค่าหัวแล้วนะครับผมนะแต่เดี๋ยวผม จะค่อยมาบอกเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงกลับมาล่านะ ในคลิปขึ้น 500,000 นะครับตอนนี้ก็ 440,000 กว่าๆแล้วละมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะตรงนี้หมุนได้โอเค เปิดเข้าไป โอเคครับผม เข้ามาต่อแล้วตรงนี้ยังไงต่อครับผมโอเคว่าไงนิ้ว ให้ทำยังไงก่อนเอ่ย นี่มี ดอกไม้แปลกประหลาด เอาปืนดอกโฟมมา เอาปืนออกมาเฮ้ย หยิบ <laughs> ยิง ยิง <laughs> เอา ไม่อันตรายเหรอเอา <laughs> อะไรกันนะเนี่ย นิ้ว อ๋อมีสารอันนี้ อ๋อเอามาใส่ไว้ตรงนี้ใช่ไหมนิ้ว แดงน้ำเงินเป็นแม่เหล็กโอเค แล้วก็ยังไงต่อไอเด็กผีจะมาไหม ยังไงอ่ะ อ๋อหมุนอ๋อเอาตรงนี้ลงใช่ไหม จากนั้นเราก็เอาตรงนี้ลง รอมันวิ่งมามันโอเค หลังจากนั้นเราก็หมุนจะได้มาตรงนี้ถูกต้องไหม โอเค มาละ ต่อไปมันก็จะได้ไอสารไอสีชมพู สารแม่เหล็ก มาตักไว้ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเด็กผีมาหรอ งั้นรอให้มันวิ่งเอา อะไร เกลียดนี้จริงๆได้ กุญแจอ๋อกุญแจอยู่นี่ ได้งั้นมาเป็นหนูทดลองให้ข้าหน่อย มานี่เลยให้กินเข้ามา นี่ พอก่อนพอก่อน พอได้แล้วพอได้แล้ว พอเออนี่กุญแจ โอเคเอามาไขเปิดห้อง นี้ โอเคยังไง มีเตาไมโครเวฟ จานเข้าไป เพลงแตกนะครับ คือไอตัวที่เราเล่นครับ คือแบบว่าชอบใช้ความรุนแรงนะครับแบบว่า ไอ้นี้ไม่เป็น คือเขาเรียกว่า เบาๆไม่เป็นนั่นเองนะต้องรุนแรงด้วยนะครับ โอเคตรงนี้ตรงที่เราไอ้นี้ไม่ได้เปิดไม่ได้ ก็ยังไงต่อเอ่ย ไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้ โอเคมาได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ โอเคไอ้อันนี้ สีเขียว เขียว ได้ต้องกินอีกรอบสินะ โอเคเอาเด็กนี่มาวางไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีวาล์วนี่ไงวาล์วมันอยู่นี่ หยิบขึ้นมา แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ไว้ ตรงนี้ นะครับแล้วก็ เอาเด็กมากิน เอาเด็กมากิน เอาเด็กมา โอ้ยเด็กเก้าอี้ เด็กมากินยา แล้วก็ กินแล้วก็เปิดหมุน ตืดตืดตืดวิว ปึ๊บ มาดู หยิบชาแวบ โอเค มาละ ไขเลย โอเคให้เด็กเหลืองอยู่ข้างนอกนะครับผม นี่อะไรเสียบปลั๊ก นิ้ว เอามาเสียบตรงนี้ใช่ไหมนิ้ว ชึบ อ๋อโอเคต้องเสียบไฟก่อน โอเคเปิดไฟแล้วก็เอานิ้ว มานี่ มานี่ โอเคเสียบลงไป เอาบันไดบันไดบันไดชึบ โอเค ตั้งพอดี โอเคยังไงต่อครับผม ขึ้นไปนะครับใส่รหัสนั่นเอง โอเคนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับสำหรับคนนะครับที่แบบว่ามาเล่นนะครับตรงนี้นะครับ ก็คือพวกรหัสพวกนี้นะครับ จะเป็น พวกอยู่ตามเทียนนะครับ เอาสมุดออกนะครับ ก็จะได้ รหัสนะครับ จะได้เป็นรหัสเปิดนะครับ ก็จะขึ้นให้นะ ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมไม่ดูนะครับ เพราะว่าผมรู้ไอ้รหัสแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตรงนี้นะครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมแบบว่ามันง่ายอย่างนี้ นะครับ คือผมรู้รหัสนั่นเอง โอเค ผมก็เลยแบบว่าไม่ต้องเสียเวลานั่งหานะ ก็ สำรวจกันต่อเลย เปิดอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ยังไงต่อเอ่ย นิ้ว โอเค นิ้วไม่มาก็ไม่เป็นไร โอเค มาลุยกันต่อเลย เดินลงคัตซีนอย่างนี้ นั่นไง โอ้โห คิดจะตกใจเหรอไอเด็กเหลือง ไม่ตกใจหรอก โอ้โห แค่นี้เอง ชิวๆอยู่แล้ว ดูคัตซีนอย่างนี้ เกี่ยวกับเด็กเหลืองแน่นอน โอเค ตอนนี้ยังไงต่อ ตรงนี้พังใช่ไหม ก็ต้นไม้ฝั่งนู้น โอเค น่าจะ ยังไง เอ่ย โอเค มา ตรงนี้มันเสียนะครับ แล้วก็มีสายพานตรงนั้น เกี่ยวกับ ถ่ายรูปครับ โอเค เปิดขึ้นมาก่อน ยังไงต่อ มีพวกเหตุการณ์นี้ใช่ไหม อ๋อ ก็คือ ถ่ายในสิ่งที่ไม่มีเหรอ แล้วมันจะปรากฏขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูดิ หยิบฟิล์มขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็เอามาใส่ ถ่ายไป จริงด้วย เมื่อกี้มันพัง แต่อันนี้มันมี โอเค หยิบขึ้นมา แล้วก็ใส่อันนี้เลย โอเค ได้มาละหนึ่งก็ ล้าง ชุบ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  เอาขึ้นมา สวย แล้วก็เอาไปใส่ข้างใน หวังว่าจะใช่นะครับ <laughs> อันนี้เดามั่วๆเลยนะ ยังไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า น่าจะถูกกันแหละ เป็นฟิล์มเปล่าซะแล้ว ไหน จริงเปล่า เฮ้ย จริง โอเค เอาอันนี้ลงก่อนเลย อันนี้จะได้ลงมา จะได้ถ่ายรูป ต้องถ่ายรูปต้นไม้ด้วยนะ โอเคหันไปทางซ้าย เรียบร้อยครับผมได้มาละ ต่อไปก็ ทำเหมือนเดิมเลยครับผมก็เอามาใส่ไอ้เครื่องนี่ โอเคหลังจากนั้นก็เอาไอ้รูปที่มันให้มาก็เอาไปล้างนั่นเอง ขึ้นมาเอาไปล้าง เชิบ จากนั้นก็ ภาพก็ลอยขึ้นมาจากนั้นเราก็เอามาใส่อันนี้ต่อ สายเข้าไป โอเคได้มาละตัวนี้ เชิบ ฟิล์มเปล่าได้แล้วนะน่าจะได้แล้วโอเคได้แล้ว นิ้ว นิ้วไม่มาช่วยครับตรงนี้ ถ้านิ้วมาช่วยน่าจะแบบผ่านเร็วกว่านี้นะ ตอนแรกผมก็งงๆแล้วว่ามันเล่นยังไงนะครับ โอเคได้สีเขียวไปแล้วประตูเปิดแล้วด้วยตรงนี้ ไปเดินตรงไหนต่อเอ่ย ตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดได้ โอเคไงต่อ เอามาใส่ไว้ละกันตรงนี้ ชึบ ต่อไปก็ สีเขียวกับสีแดง เอาสีแดงมาเปิดมาก่อน เอามาไอ้แดงมันเป็นนักสู้ส่วนไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งโอเค ไปเปิดสีเขียวครับผม รอยาวิ่งมาจนแล้วก็หมุนได้เลย อีกตำราหนึ่งมันหายวะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะแต่ก็คือผมก็น่าจะผสมมั่วนะครับ โอเค หยิบขึ้นมา แล้วก็ใส่ บวมกันเลยทีเดียวเชียว โหใส่แล้วเดินช้าด้วยเนี่ย เราต้องเอาไปตามนิ้วใช่ไหมต้องตามนิ้วไหม ต้องวางไอ้ตรงนี้เอา มันหายเอา วางไว้นี่ลองนี่เลยลองนี้เลย ไปตักมาใหม่ให้โอ้โห มันต้องใส่ทางเครื่องหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะโอเคเอาหาย โอ้ยเด็กนี่อีกเด็กบวม น่าจะต้องเอาใส่ตรงนี้นะครับ นี่วางตรงนี้เลย น่าจะต้องเอาใส่ตรงนี้นะ เชิฟ ดูดขึ้นมาให้ เด็กบวม นี่ไงโหยตัวหนักเกิน ไปลุยกันต่อต่อไปอะไรนิ้ว โอ้โหมันก็มัวแต่จะรดน้ำต้นไม้อย่างเดียวเลยเฮ้ย โอเคเจอต้นไม้สีม่วงละไม่ใช่ดีดอกไม้ นิ้วทำหน้าที่ ได้ไอเด็กผี ได้อ้าว นิ้วใจเย็น เดี๋ยวตามเอง โอ้ยเด็กนี่ เด็กดื้อหน้าตบหน้าเหวี่ยงมาก <laughs> โคตรหน้าเหวี่ยงอ่ะแบบ เด็กอย่างนี้แบบหน้าตบหน้าเหวี่ยงมาก นิ้วเดี๋ยวก่อน นิ้ว นายจำไว้นายคือ คนที่ดีที่สุดเอ้ยไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์ที่ดีที่สุด อ้าว เด็กนั่นจะหายไปไหน นี่ นี่ เอ๊ะ วางบนหัวนิ้วได้ ลองดูไหม ลองดูไหม ลองวาง เชิบ นั่นไง อะไรเอ่ยนิ้ว โอ้ได้พอดีเลย เราก็หมั่นไส้มันพอดี มา3 2 1ปิ้ว เรียบร้อย <laughs> เด็กเหลืองมาละต้องเอาปืนใหญ่ลงไปด้วย มันจะได้ตุยเย่ไปซะ ยิง ตูม อ้าวโทษทีนิ้ว โอเคเรามาลุยกันต่อนะนิ้วไม่เป็นไรนะคือเพื่อนที่ดีสำหรับเรา เราไม่สนเด็กไอเด็กบ้านนั่นแล้ว โอเคฉีดไป โอเคได้มาแล้วนะครับผมสำหรับสีม่วงไออันนี้ โอเคครับผมมาลุยกันต่อเลย ยังไงต่อ มันพิลึกพิลั่นแล้วนะ นั่นไงว่าแล้วมันต้องกลับมาอย่างเช่นเคย ยังไงต่อเอ้ยไม่นิ้ว อ้าว คัตซีนอีกแล้วเหรอ อะไรอ่ะ จะไปชนโลกเหรอ โอ้สุดยอดไปเลย ต้องมาทำภารกิจช่วยโลกอีกแล้ว นั่นไงครับว่าแล้ว โลกชนกันโอเค โลกชนกันหมายถึงไอ้อันนี้เราก็อยู่อีกโลกหนึ่งใช่ไหมโลกของไอ้เด็กเหลืองแล้วเราก็ แล้วก็โลกของเราก็เป็นโลกหนึ่ง โอเคมากันต่อ หวังว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ชแวบ ไม่มีอะไร ลิฟต์ขึ้นไม่ได้จะกลับบ้านทางลิฟต์มาก โอเค สีม่วง สีม่วงอยู่ตรงนี้ ไอเด็กเหลืองเอ้ย โอเคยังไงต่อสีม่วงผสมอะไรอีก ต้องผสมมั่วอีกแล้วใช่ไหมไอตัวนี้ เงาม่วงกับ เอากับ อะไรเอ่ยนิ้ว ไม่มีมันไม่มีสูตรอ่ะ โอ้ขอบใจนิ้วเรารักนาย เราหาอันนี้ยังไม่เจอนะครับทุกคนเราผสมกับสีเขียวไปก่อน สีที่แบบว่าเพิ่งได้มานะครับแบบว่าไม่ไอ้นี่มานะครับ ไหนมาดูกันว่าได้อะไรเอ่ย ไม่นะ เอา ทำไมมันอ๋อมันได้แล้วโอเค ลองกินไอเด็กนั่นอยู่ไหน นิ้วไอเด็กผีนั่นมันอยู่ไหน เด็กนรกอะ นิ้วโอ้โหโดนน้ำต้นไม้อีกแล้ว มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนเนี่ย เด็กมันอยู่ไหนอะ มันอยู่ตรงไหนตรงนี้ออกไม่ได้แล้ว ห้ามเด็กนรกเข้า โอเค ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้นิดนึง แล้วก็ ตรงนี้อะไรอะ ตรงนี้ เล่นตามสูตรเหรอ แล้วไอ้เด็กมันอยู่ไหนอะอันนี้ก็ไม่ขยับ ยังไงดี ฟ้ากับเขียวอย่างเงี้ย ผสมอย่างนี้กันได้ไหม อ๋อไม่ได้ได้ฟ้ากับเขียว ได้สีเขียวมา ไม่รู้เป็นยาอะไร โอ้โห สีเขียวอีน่ากินมากๆหยิบขึ้นมาโอ้โห สารกัมมันตรังสีเลยเหรอ โอเคลองกินโอ้โหเป็นเอเลี่ยนกันเลยทีเดียวเชียว จะทำอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เด็กเหลืองกลายเป็นเอเลี่ยนไปแล้ว มันคือเอเลี่ยน ไปเราต้องเอาขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนยังไงอะ เอาอันนี้กับอันนี้ผสมกันดู ไอยาน้ำเงินใช่ไหม ใช่ ตอนนั้นเราผสมแต่เรายังหาไอเด็กเหลืองไม่เจอนั่นเอง แล้วก็มาผสม โอเค ได้ละ อันนี้แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็ไอเด็กเหลืองอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาไปใส่ให้มัน มันก็ตัวเล็กเอา ตัวเล็กไปแล้วจะทำอะไรเนี่ย โอ้ โอเค ยังไงต่อเอ่ย เอาสีแดงกับ ม่วงละกัน ได้อะไร สีแดงกับม่วงได้ ส้มเหรอ ส้มมันเป็น ยาอะไรอ่ะ อยากรู้ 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 ผสมเล่นให้หมดเลยไหม เออ อยากรู้ อยากรู้มันได้แบบว่าอะไรบ้าง เวียนหัวเหรอ โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้เป็นยามึนหัว แล้วก็ เราต้องผสมอะไรต่อ สีแดงกับ สีเขียวล่ะ มันมีหลายยามากนะ อยากผสมให้หมดอยู่ แต่เอาให้จบก่อนละกันนะครับ ถ้าผสมทุกอันได้ไหม ไม่ได้ครับ ผสมทุกอันไม่ได้ เอาสีฟ้า สีชมพู สีเหลืองเหรอ โอ้ ใช่ยาให้เราตามหาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เอาอันนี้ขึ้นมา อ๋อ น่าจะใช่ ลองกินนี่ นั่นไงว่าแล้ว ต้องหนีใช่ไหม คงต้องหนี อุ๊ย แลก แลก บอกว่าคงต้องหนีแล้วบ้าง ใช่ไหม ต้องหนี หรือเปล่า มีอะไรไล่ไหม ไม่น่ามีนะ เปิดไปไหนก็ไม่ได้ แล้วหนีทำไมอะ เดี๋ยว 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 ยามันอะไรอ่ะ แกนก็จะหลุดแล้วนะ เอามาเผา มีที่แอบที่ซ่อนไหม ไม่มีนะ ยังไงต่ออ่ะ เอาขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะ ตรงนี้ อ๋อ โอเค เมื่อกี้เราทำให้ ไอเด็กนี่มันติดไฟใช่ไหม แสดงว่าเราก็ต้องเอาไฟไอจาก ไอ้นั้นมาไอ้นี้ได้ เอาไฟจากไอ้นมอันนี้ มานี้ได้ มาเผาอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ได้ โอ้ ว่าแล้ว จีเนียส จีเนียสมาก โอเค ต่อไปก็ อ๋อ มืด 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 เอา ทางไหนอ่ะ อ๋อ นี่ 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 โอเค ขึ้นมาข้างบนครับผม ต่อมาไป เอ้า โอ้โห ไอเด็กนี่ เอาอีกแล้วนะ เหมือน part แรกเลย เหมือน part แรกเลย ไอของเล่นหลุดออกมาเนี่ย ต้องมาหาจุกนมอันนี้อีกแล้ว ไม่ต้องแห่หรอก ไม่ตกใจ ไม่ตกใจเท่าไหร่หรอก แบบนี้เจอบ่อยแล้วสำหรับเกมเนี้ย เดทหน้าก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าพวกแบบนี้นะ โอเค ได้ละ ตรงนี้ โอเค ประตู เปิดเข้าไป สับสวิตช์ อ๋อ แล้วก็สับสวิตช์ ก็สวิตช์นู้นอีก ใช่ไหม สับสวิตช์ ไม่ใช่ อ๋อ แสดงว่ามันต้องสับ ยังไงอะ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ อันนี้ อ๋อ โอเค แสดงว่าเราต้องสับฝั่งนู้นก่อน สับตรงกลาง แล้วก็ฝั่งนี้นะ โอเค เอา ไอเด็ก ไอเด็ก ไอเด็กนี่ ยังไม่หยุด ยังไม่หย่อน ยัง ไอเด็กนี่ ได้ ได้ มันต้องเจอ มันต้องเจอ ต้องเจอ ชึบ เอาเฮ้ย ไม่ มันแยกออกจากกัน ไม่ สวยแล้วเราวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งอย่างเดียว แล้วก็ปิดประตู แล้วก็ โอเค นิ้ว อ๋อ นิ้วไม่ขัดใช่ไหม เอา นิ้วทำไม ขัด ชึบ ก็ยังไงต่อ นิ้ว เอา ยังไงนิ้ว ขึ้นไปข้างบนเหรอ นิ้วพาเราขึ้นไปข้างบนเหรอ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วนิ้ว เราต้อง โอเค นิ้วดันเราขึ้นไปข้างบน โอเค เรียบร้อย ร้อยเรียบ โอเค แล้วนิ้วขึ้นมา ยังไงต่อ เปิดประตูตรงนี้ โอเค จำได้ ตรงนี้จำได้หมดแล้ว ไปกดไปลง ไปลง เชิฟ ก็ มาเดินต่อ โอ้โห มันทำหน้าประตูสเละเลย ใช้ตรงนี้มีลูกไอ้นี่ มันประกอบกันใช่ไหม หาส่วนประกอบนี่ไงอันหนึ่ง หยิบขึ้นมา แล้วก็มาวางไว้ แล้วก็อันที่สองตรงนี้ เชิบ เอามาใส่ไว้ตรงนี้ แล้วก็ประกอบกัน ชึบ ประกอบสิ ตุ่มได้แล้ว นิ้ว ปักหน่อย ปักหน่อยนะนิ้ว เดี๋ยวเราจะตามไป นิ้ว อึ๊บ อุ้ย ทัน โอเค ดียังทัน ต่อไปก็ขึ้นไปข้างบน โอเค ขอบใจมากนิ้ว เดี๋ยวที่เหลือเราจะทำต่อเอง ยังไงอ่ะ เอาเข้าไปใส่ตรงกลางเหรอ ไงอ่ะ ใส่ตรงกลางเหรอ ใช่ปะ สวยแล้ว ไอ้นี่มา นิ้วปิด โอเค ใส่ตรงนี้ถูกต้องไหม ใส่ เอา อ๋อ ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ก่อน โอเค ใส่ ชึบ แล้วก็ ไงต่อเอ่ย หมุนสิ โอเค ขอบคุณมากนิ้ว โอเค หวังว่าสิ่งที่เราทำน่าจะช่วยโลกได้นะ อุ๊ย ฮะ นิ้ว นิ้ว จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ โอ้ไม่นิ้ว นิ้ว นายตายเหรอ ฮะ นิ้ว นายเป็นไรไหม ไม่ โยนนิ้วทิ้งเลยกู โอเค ต่อไปเราต้องทำยังไงดีนิ้ว หยิบ แล้วก็ ยังไงอ่ะ นี่ยังไม่จบเหรอ ฮะ ลูกแก้ว เดินออกไปรับ ชึบ โอเค มันก็มาใส่ถูกต้องไหม เฮ้ยถูก โอเค ชนะแล้ว เย้ ค่ะแล้วครับทุกคน สุดท้ายเราก็เล่นจนผ่านนะครับผม โอเค โอ้ ผ่านจนได้นะครับ
No! Why did you bring him here? What have you done?
โอเคครับผมนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part 4นะครับสำหรับไอเด็กเหลืองนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะเกมนี้ครับก็ยังไม่จบนะครับผมนะยังมีอัปเดตอีกนะครับแต่ก็จะมาเล่นให้ดูอีกนะครับจนกว่าเกมนี้นะครับจะจบเลยนะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมมากๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมนะเดี๋ยว King Legacy มาเจอกันตอน 500,000 นะครับผมนะส่วนนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย